ผมนายธีรพัฒน์บุญทวีสุข ร้านปุ๋ยกระเป้ค้าส่งครับ ผักสดทุกชนิดครับ ตลาดปลวกแดงนะครับผม เป็นแอดมินกลุ่มซอกซิ่งแดนสยามนะครับ Facebook นะครับ เป้สังคมมันเล้าครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเหินช็อปครับ เลยแยก ซี เค มาประมาณ ห้า โลนะครับ เส้นบายพาสนะครับผม
Down to the bass and sound, get up, down to the bass and get, get down to the bass and sound, get up, down to the bass and.
รถเป็นรุ่น Isuzu D-Max ครับผม ปี สองพันแปด ครับผม เป็นตัวเตี้ยนะครับ สีเป็นสีเอฟเฟกต์อเมริกานะครับผม รถผมได้แปลงหน้าเป็นตัว สองพันยี่สิบ ครับกันชนกับกระจังนี้เป็นตัว สองพันยี่สิบ นะครับ ผมได้ทำการแปลงและตัดต่อครับผม เราก็ต้องตัดตัวนี้นะครับ เพื่อใช้แก้ม สอง ชิ้นเพื่อจะมาต่อให้ออกมาเป็นไฟตัวนี้ครับ ตัวไฟนี้เป็นไฟ บี เอ็กซ์ สองพันสิบแปด ครับ ฝาตัวนี้ก็เป็นฝา หนึ่งจุดเก้า นะครับ เจาะอะคริลิกใสตรงกลางเพื่อได้โชว์ห้องเครื่องครับ เป็นของธนูทองครับผม คราวนี้เรามาดูเปิดฝาดูห้องเครื่องกันนะครับ แปลงหน้ามาแล้วครับเราต้องตัดด้านในด้วยนะครับ เพื่อให้มันรับกับหน้า สองพันสิบเก้า นะครับผม เพื่อจะได้ฝาใส่ฝากระโปรงได้ครับ อย่างชิ้นนี้ก็เอาของ หนึ่งจุดเก้า มาใส่เลยครับ สองพันสิบเก้า มาใส่ คานหน้านะครับ อันนี้เป็นคานสแตนเลส แล้วก็แปลงใส่เพจไทเทครับผม คานนี้ไว้จับยึดอินเตอร์ แล้วก็จับยึดหม้อน้ำครับ เป็นของร้านเหินช็อปครับ จัดมาให้ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นเพจครับ เจาะเป็นลายผึ้งครับ ซี เอ็น ซี ครับ ได้สีครับ วางปิดอินเตอร์ไว้เลย เหินช็อปจัดครับ ตอนแรกเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ครับ ได้ทำการอัพเครื่องเป็น สามพัน ซิ่งครับ ลูกก้านข้อ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ครับผม ก็อัพห้องเครื่องจากช่างเป้เซอร์วิสนะครับ ปลวกแดงระยองครับ ฝานี่ทำคาร์บอนนะครับ จากจอมคาร์บอน แล้วก็ตัวฝานี่เหินช็อปนะครับ ทำแผ่นเพจปิดเข้าไปนะครับผม ก็วางสเต็ปเทอร์โบคู่ร้านเหินช็อปนะครับ ตัวบนก็เป็น ที เอฟ ศูนย์แปด ครับ ตัวล่างเป็น สามพัน ปากสี่ศูนย์สี่ ครับผม อินเตอร์นี่เป็นไทเทเนียมครับผม เวกเกตตัวนี้ก็ตั้งไว้ที่อยู่ หกสิบ ครับ หม้อลมก็เป็นตัวคาร์บอนนะครับ จอมคาร์บอนครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นของเม้งซังครับผม แล้วก็มีสวิตช์เบิร์นครับ เปลี่ยนสายแล้วหัว fitting เป็นสายถักของ พี พี อาร์ ซี ทั้งหมดครับ มาดูฝั่ง ไอ ดี บ้างครับ อันนี้ท่อรั่ว ไอ ดี ก็ได้ทำการตัดนะครับ ก็เอาเขาออกนะครับ ก็ได้เดินท่ออินเตอร์มาด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัวรางนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นตัวรางใหญ่นะครับผม ครับ แล้วก็ท่อแอร์เราทำเป็นสีทองนะครับ ให้มาดูคุมโทนให้มันเข้ากันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นถัง A ครับ เราได้ทำการหุ้มคาร์บอนครับ แล้วก็ regulate อยู่ติดกันเลยครับ เพื่อความสวยงาม วาง solenoid เอาไว้ฉีดโชว์หน้ากระจังครับผม หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำสามนิ้วพัดลมสองตัวนะครับ เราวางสายเดินลงไปด้านล่างเพื่อไปซ่อนไว้ ถังพักน้ำอยู่ข้างล่างครับ ฝาหม้อน้ำพัดลมไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ ได้ทำการบายพาสเป็นสีเหลืองเพื่อให้เข้ากับห้องเครื่องแล้วก็เป็นหลังคาร์บอนนะครับ เพื่อความสวยงามและความแปลกใหม่ ถังเบรกปากแต่แล้วก็ตัวยึดหม้อน้ำมิเนียมเป็นของงานเม้งนะครับ ครับในห้องเครื่องครับ เราได้วางไฟสเต็ปทั้งห้องเครื่องเลยครับ เพื่อความสวยงามครับ ใช้ระบบรีโมทครับ สามารถปรับสีได้ รถผมในช่วงล่างเพลาลอยนะครับ เป็นกระบะคอกซิ่งนะครับ แต่ก่อนใช้งานจริงนะครับ พอเรามาทำเป็นรถซิ่ง เราก็เลยดึงแหนบออกเปลี่ยนโช้คครับ แต่ใช้เพลาลอยอยู่เหมือนเดิมครับ โช้คเป็น Attack Force ปรับ เก้า ระดับครับ แหนบเมตรเหลือ สาม แผ่นครับ แหนบบรรทุกแผ่นหนึ่งครับ กล่องโหลด สาม นิ้ว ได้ทำการดัดแหนบแผ่นหลักครับ ตอนนี้ระยะข้างหลังลงมาประมาณ ห้า นิ้วครับ ด้านหน้าเปลี่ยนเป็นโช้คโดยไม่ใช่สตัดนะครับ ระยะโหลด สอง นิ้ว
Get up, down to the bass and sound. Get up, down to the bass and get get up, down to the bass and sound. Get up, down to the bass and.
จานสามห้าห้านะครับ แล้วก็เบรกหก pot คาเยนแท้นะครับ แต่ผมมาทำสีใหม่จากมนตรีแบกซิ่งครับ ล้อผมใช้ Lenso นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ล้อหน้านี่ที่ผมใช้เป็น D-1SL ขอบ สิบแปด กว้าง เก้า นิ้วครับ ออฟเซ็ตบวก สามสิบห้า ครับ เป็นล้อ หก ก้าน หก รูนะครับ เป็นก้านดำกึ่งขอบ ออฟลึกมันวาว ตามสไตล์ Lenso เลยครับ ยางหน้านะครับ สองหกห้าทับสามห้า สิบแปด นะครับ ล้อ เอส แอล ตัวเนี้ยใส่พอดีกับ อีซู ตัวเตี้ยล้อไม่ล้นเลยครับ ดูสวยงาม เพราะ L เขาขึ้นชื่อเรื่องออฟลึกไม่ล้นอยู่แล้วครับ มีเลือกตั้งแต่ เก้าจุดศูนย์ เก้า ครึ่ง ยัน สิบ ครึ่งเลยครับ ส่วนล้อหลังของผมนี่เป็นล้อเพลาลอย Giant XL สาม ครับ ขอบ สิบห้า หน้ากว้าง แปด นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ตลบ สี่สิบ เป็นล้อแม็กที่รับบรรทุกหนักได้จริงเลยนะครับ ส่วนยางหลังครับ สองเจ็ดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า เป็นฮีโร่แดกตัวหนานะครับ เส้นสีขาวหล่อครับ ตัวนี้นี่ปกติใส่ในสนามซิ่งครับ มาใส่กับรถผมก็ดูหล่อขึ้นไปเยอะครับ ครับมาดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ผมก็ไม่ได้รีบนะครับทำไปเรื่อยๆครับพวงมาลัยก็นาดี้ครับ คอถอดได้ครับ ไทเทครับผม เบาะ by สตาร์เดียนะครับ หลังไทเทครับผม ให้มันเข้ากับสีตัวรถครับ เกียร์นี่เราได้ทำการเปลี่ยนเป็นไส้ โอ เอส นะครับ หัวเกียร์ไทเทครับ remap กล่องหลักครับ จากไม้สายไฟซิ่งนะครับ แล้วก็หลังคานะครับทำการเจาะทำซันรูฟนะครับ เพื่อให้ดูแตกต่างจากคนอื่นครับในการแต่งทำมาจากอู่พัทยาซิ่งนะครับค้ำนี่เป็นค้ำของไอรอนบาร์นะครับ ได้ทำการดัดแปลงโดยเหินช็อปครับ แล้วก็ตัดเพจชื่อใส่เข้าไปนะครับ ถังนี้เป็นถังน็อตแท้นะครับผม เอาไว้ฉีดโชว์ครับผม ตัวรองถังเป็นรูปดาวนะครับ เพื่อความสวยงาม เราไปดูที่ท้ายกระบะครับ เริ่มจากคอกเลยนะครับ คอกนี่เป็นคอกลายไทเทครับ แล้วก็เราทำการใส่หัว fitting ครับ เป็นลาย X แล้วก็ตัวนั้นก็เป็นสลับสีครับ ให้มันดูเข้ากับสีรถครับ ก็ค้ำหน้ากระจกก็เป็นงานไทเทนะครับค้ำด้านบนเป็นสีไทเทนะครับ ด้านล่างเป็นค้ำสีทองตัดดำนะครับ เพื่อให้มันมีมิติมันดูแปลกแตกตาไปอีกแบบนึงนะครับผม งานเลเซอร์ชื่อเรานะครับ เป้สังคมมันเร้าครับ ท่อเราทำเป็นท่อคู่สีท่อครับ แล้วก็เลเซอร์เป็นลายตะข่ายครับ ท่อสีท่อนี่เป็นท่อเสียครับ เหมือนรถหัวลากเลยนะครับ คู่ขวาเป็นท่อออกจริงนะครับ ทางคู่ซ้ายเป็นท่อหลอกนะครับ ท่อด้านขวานี่เราก็ได้มาเจาะกระบะนะครับ ขึ้นมาครับทำเพจปิดรังผึ้งด้วยครับ ปลายท่อเราได้ทำการตัดเป็นรูปหยดน้ำเพื่อความสวยงาม ตัวนี้เป็นถังคาร์บอนลาย เอฟ วัน นะครับ งานของธนูทองครับ เป็นถังโชว์ครับ ขาจับเป็นของเหินครับ ตัวรองถังเราก็ได้ทำเป็นรูปดาวนะครับ เพื่อความแตกต่างจากคนอื่นครับ ฝาท้ายเป็นงานอะคริลิกใสครับ เพื่อเราได้โชว์ท้ายนะครับ เป็นงานของเอ็มธนูทองครับผม มาดูค้ำหลังมานะครับ ตัวนี้เป็นทองตัดดำนะครับ เพื่อความแตกต่างไม่เหมือนใครครับ แล้วก็มีด้านล่างอีกตัวหนึ่งให้ไม่ไม่ดูโล่งเกินไป ก็ขอฝากล้อนะครับ ล้อดีล้อแท้ครับ แบรนด์คนไทยนะครับ ถ้าถ้าเกิดเราไปใส่ของปลอมรถนี่มันก็หนักเกือบสองตันครับ เวลาเบรกเวลาอะไรอันตรายครับ ขอฝากร้านด้วยนะครับ ร้านปุ๋ยกาเป้ครับ ปลวกแดงครับ แล้วก็ฝากร้านเหินไว้ด้วยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาดูของดูอะไหล่แต่งซิ่งได้นะครับ ฝากติดตามเพจคอกซิ่งแดนสยามด้วยนะครับ